วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มานำเสนอนะฮะ ของเล่นนี้ก็คือนะครับ เจ้าปืนที่ใช้กันได้ part สอง part นะฮะ เจ้าปืนนี้นะครับ เป็นปืนที่ค่อนข้างโหดเหี้ยมนะครับ แล้วก็ใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะ เอาอีกแล้ว ต้นไม้มันเข้าไปติดอีกแล้ว นะฮะ แล้วก็อีกปืนปืนอีกอันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเจ้าปืนพกนะฮะ ในใจนะครับ ติดกล้องเล็งแล้วก็แล้วก็ติด เอ่อ เก็บเสียงด้วยนะครับ โอเค วันนี้ครับผมเราจะต้องไปภารกิจของ Golden Path นะฮะ ตรงซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ไง โอเค มาครับ ซึ่งภารกิจของ Golden Path นั้น อยู่ไม่ไกลไม่ไกลฮะ เราจะต้องไปครับผม ยูฮู ว้าวไปกันเลยดีกว่า อุ้ยชนอัดเข้าไป ไม่ใช่รถผม ฮ่า ไปเลย กลับไปที่ภารกิจ Golden Path นะฮะ โอ้ ดิฟ ดิฟ ฮู้ฮู้ เฮ้ย รู้สึกสมัยนี้นี่เขานิยมรถแบบนี้นะฮะ เพราะว่าขับไปไหนมาไหนนี่ก็เจอแต่รถแบบนี้ตลอด โอ้โห เดี๋ยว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  ชนขวดน้ำด้วย ชนขวดน้ำ มา ไปต่อ โอ้โห แล้วข้างบนนั้นมียิงกันด้วยฮะ ไหนวะ ไหนวะใครชิโอ้โห แรด เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ขอศึกษาชีวิตแรดก่อน โอ้ นั่นไงแรดน้อย โอ้โห น่าล่าจังเลย ไม่เอาดีกว่าฮะ สู้ไม่ได้ครับ เจอแรด เจอแรด ผมเคยเจอแรดทีนี่ สู้ไม่ได้เลยฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ มา ไปภารกิจต่อดีกว่า ยูฮู โอ้ถึงแล้วอุ้ยเดี๋ยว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  เอ้า บั๊ก เมื่อกี้ โอเค มาแล้วฮะ ภารกิจ Golden Path ครับผม มา ขอเทสปืนนี้หน่อยได้ไหม โอ้โห โอเค เก็บเสียงดีมากครับ มา อันนี้ร้อยสี่สิบสองนัด โห เยอะเหลือเกิน มา มาหาไอ้ดำหรือเปล่าวะเนี่ย มาหาใครวะ เปิดประตูเข้าไป เอ้ย เอ้ย อามิตาก็อยู่ด้วย
I would not want to walk in there right now.
ห้าม ห้ามเข้าไปข้าง ใน
What are they arguing about?
เขากำลังพูดเกี่ยวกับอะไร
Pagan Min soldiers are about to attack one of our camps.
เพ แกนมินกำลัง ส่งทหารไปโจมตี
Amita thinks our priority should be the information the fighters have gathered.
ค่าย ของเรา
Sabal thinks saving our people is more important.
ซาเบาต้องการรักษาผู้คน
How long have they been at it?
Long enough.
แล้ว
The argument never changes and their positions never move.
ทะเลาะ กันนานหรือยังเนี่ย ก็ นานอยู่เหมือนกัน
Look,
แต่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนพวกเขาได้
I don't want to bother you, but you're Ajay Ghale, right?
แต่นายคืออาเจกาเลใช่ ไหม
Thank you for helping us.
ขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วย ช่วยพวกเรา
Everyone here appreciates it.
พวกเรา ต้องการนาย
I owe Golden Path for rescuing me, but honestly, I'm just... I'm just here to scatter my mother's ashes.
ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อมา
Perhaps. But now you see what Pagan has done to this country.
กราบไหว้ แม่ นะฮะ แต่เพแกนกำลัง
You are the son of Mohan Ghale.
ทำลาย ประเทศนี้ นายเป็นลูกชายของโมฮันกาเลนี่
Like it or not, your duty is Kyrat.
นายต้องรักษาคีรัตเอา
Your choices will carry weight.
ไว้
We need someone to break the stalemate between Amita
เราต้องการ
and Sabal.
เราต้องการใครบางคนที่ช่วยหยุดอมิตาและซาเบา
Keep packing when you're in there.
และนายก็อยู่ที่นั่นแล้ว โอเค เข้าไปเถอะ
This is about lives.
นี่คือเกี่ยวกับ
We don't have people who die.
ชีวิต
This is about war. We need that intel.
นี่เกี่ยว กับสงครามเราต้องการ
We're talking about sources we can use.
สงคราม
Remember what you said about DARPA?
และ นี่
And if I had a choice between Darpan and the intelligence, I choose the intel.
แล้วมันมี แล้วมัน มีสิ่งให้ เลือกระหว่างดาปานกับอะไรพวกนี้เหรอ ฉันจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เฮ้ย อ่าฮะ <laughs> อู้ อะไรนี่ choice มี choice ให้เลือกอีก โอ้ ต้องเลือกระหว่าง อีอามิตากับซาลาเปาอีกแล้ว ซาลาเปาก็นั่งอยู่ตรงนี้ อามิตาก็อยู่ตรงนี้ โอ้ย เป็น เป็นพี่น้องกันก็รักกันหน่อยสิโว้ย <laughs> รักกันหน่อย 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 ชิอ่ะโห ไม่น่าเลยต้องมาเริ่มใหม่เลยฮะ สรุปก็คือ อีอามิตาเนี่ยนะฮะ มัน มันอยากให้เกิดสงครามนะฮะ เพื่อที่จะสามารถช่วยไอ้ Golden Path ได้นะฮะ ส่วนซาเบาก็คิดเกี่ยวกับชีวิตผู้คนนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าชีวิตผู้คนน่าจะสำคัญกว่านะฮะ โอเค มา ไปเลยดีกว่า ไปดูที่ซาเบาพูดกันนะ
How can I help?
ฉันช่วยอะไรได้บ้าง
One of our camps is about to get overrun.
มีแคมป์อยู่คนนี้
Don't know when, but it could get messy.
จะให้ไปยึด
I need to send in all the support I can.
ค่ายใช่ไหม
So if you want to help, get over there, brother.
อ่าฮะ ไปยึดค่ายครับผม ใช่แล้ว โอ้ โอเค ไอซาลาเปาใช่ไหม โอเคครับ ไป เราไปตามทางไอซาลาเปาดีกว่านะฮะ ไอ ส่วนไอ้นี่ก็ยืนรอไปแล้วกันนะฮะ อมิ อมิตา อมิตา ฮะ อี อมิตา อี ไป ไปกันดีกว่าครับผม แต่เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกเหมือนจะมันมีกล่องอยู่แถวๆนี้ว่ะ นั่นไงครับ เก็บของจ้า ตรงนี้ก็มี อู้รวยเละ ไป นั่นรถ โอเค มีรถขับแล้วครับ โอ้โห หนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนนะ ไปไหน ไปไหนวะ ไปไหนวะ ชิ ไหนวะ โอ้โห อยู่ตรงนี้ ชิ โคตรไกลเลย โอ้ ไป ขับรถไปดีกว่า โอ้ อ่า เพลงอะไรเนี่ย มา ขับทะลุเข้าไปอีกรอบหนึ่งฮะ ปัง เฮ้ย ไกลเหลือเกิน ไป ยูฮู เดี๋ยวแวะกลางทางก่อน ตรงนี้มีดอกไม้ โอเค ไปต่อเลย เฮ้ย กวาง กวาง กวางหรือแพะวะ เชี่ย โอ้ย เลือด ไม่ใช่เลือดเปล่าอ่ะ ไม่ใช่ โอ้ ไหนกวาง เอากวาง อ๋อ โอเค กวางอยู่นี่ กวางหรือแพะวะ น่าจะแพะนะ ดูดิ ตกลงกวางหรือแพะ นี่ไง สามารถคราฟได้แล้วครับ คราฟอะไรเอ่ย นี่ wallet เนื้อแพะสองอันแล้วนะฮะ โอเค ขับคราฟไปก่อนไป โอเค ตืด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 ยูฮูไปกันเลยดีกว่า เสาเสาอะไรก็ไม่ได้เปิดอะไรเลยฮะ ยูฮู ไอตัวอะไรหรือเปล่า ไม่มี เป็นพวกชอบทำลายสัตว์ โอ้โห นั่นไง ไอ้นี่ ไอ้ ไอ้นี่อะไร ไอ้นี่อะไร อะไรนักหนา ฮะ ฮู้ ไอ้นี่ก็มีแต่อะไรไม่รู้ ไป โอเค เลือดเต็มโดยไม่ต้องฮิวนะฮะ มันฮิวให้เอง ไป อีกแปดร้อยเมตร ไกลมากครับ พูดตรงๆ ดอกไม้แถวนี้นี่ก็เยอะเหลือเกิน อุ้ย ตรงนี้มีช้างให้ขี่ด้วย ดีมาก ช้างขี่หน่อย เอ๊ะ ขี่ช้างแล้วเว้ย เอ็นเอ็น เอ็น ที่จะ ขี่ช้าง ไปเร็ว โอ้ช้างวิ่งไปวิ่งโอ้ ยูฮูไปเร็วช้าง ไหน ตรงนี้มี ตรงนี้ มีอะไร มีอะไร มีอะไรเจ๊มีอะไรมีอะไร อันนี้ค่ายเหรอวะ อ้าวนี่ค่ายอีก ไปแล้วน้องช้าง ช้างช้างหนุกไปแล้ว ช้างที่โอ้โห ช้างช่วยพี่หน่อยเร็วๆช้างเร็ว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  ไหน กำลังเสริมกำลังจะมานานไงพี่ กำลังเสริมเหรอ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  ไหนกำลังเสริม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 เหรอกำลังเสริม เรียบร้อยครับ ค่ายที่สอง เอาช้าง อี โอเคยึดค่ายที่สองเอาน้องช้าง น้องน้องช้างไปไหนแล้วอะ น้องช้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องช้างไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไรเก็บของก่อน โอเค ปืนปืนเดิมไม่มีวันเปลี่ยน บอกตรง
Welcome to the fight, brother. Feel free to take down more outposts for the Golden Path.
นี่แบบว่าเรามาเถไถเลยนะเนี่ยไอ้ ปืนคืนมา แม่ปืนดีๆอย่างนี้ ปืนของพอปืนของเรานี่ดีอยู่แล้วฮะไม่ต้องเอาอันอื่นมา โอเคโอ้โหปล่อยให้ยึดอยู่ได้แล้วอยู่ดีๆนี่มาทีหลังเลยนะ นิสัย โอ้
Am I speaking with Ajay Ghale?
Who is this?
ฉันคุยกับไอเจกาเลใช่ไหม
Meet me at my studio post haste.
ชัฟฟอนเหรอ อ้าว เราต้องเดี๋ยว รู้สึกมันต้องไปหาด้วยนะมันโอ้ยช้าง ช้างน้อย รอรอก่อน รอก่อนช้าง ช้าง ช้างครับ รอก่อนครับ โอเค ไปเลยอย่า ช้างมีเหนื่อยไหมวะไม่มีแน่เลยฮะ ตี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 ดีดีตีดีดีดีตีไอ้นี่ไอ้นี่เออ ช้าง โอ้ ช้างนี่โหดได้ใจจิมจิมเอ้ย ตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้โห นี่มันปืนวางป้อมไว้เลยเนี่ย อ่า นั่น นั่น นั่นไง นั่นไง นั่น นั่นไง เห็นแล้ว มา มายิง ยิง เอาโดนแล้ว ยิงมาตั้งหลายนัด แทบไม่โดน กระสุนเริ่มเหลือน้อยละ ไอ้นี่ก็ <laughs> ช้างน้อย ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร อ้าว เดี๋ยวนะ จะยิงเหรอ ยิงเราจริงดิ ยิงเราจริงดิ ยิงเราจริง นั่นไง แป๊บหนึ่ง รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อุ้ยชี้โอ้โหแรด <laughs> โอ้ แรดมาแล้ว อ๋อ มาถึงแล้ว ยังไงต่อนี้ ไปช่วยใช่ไหม ช่วยชาวเมืองใช่ไหม โอเค มา เรามีช้าง มีช้างไม่กลัววุ้ย โกลเด้นพาร์ทแคมป์ อ้าว ฉี่ ไปแล้วน้องช้าง อ้อย อ่ะฮะ ยังไงต่อครับ หิวแล้วเนี่ย
Ajay, so glad to see you.
อาเจ
Ready for the bastards. So grab mines or get behind the turret.
อ่ะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Let's hurt them.
Take armor ก่อน เดี๋ยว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 นะ อ๋อ ต้องช่วยใช่ไหม โอเค
Be ready for anything.
มา เก็บกระสุนให้พร้อม อ้าว
My life?
ทำไมกระสุนเหลือน้อยอะวะ พีแพรนี่คือการรอใช่ไหม มา ใช้อันนี้ก่อนเลย ไหนเอ่ย มา ออโต้เล็งเลยใช่ไหม
Remember, they can come from any direction.
จำไว้พวกมันสามารถมาได้ทุกทุกทางเลยใช่ไหม น่าใช่ปะวะ ไม่ใช่นั้นพวกเรา มาแล้วเวนกลับ
They sent hunters! Don't waste time trying to track them!
เดี๋ยวมาทางไหนวะ
Just shoot!
เดี๋ยวว่ามาทาง อู้หูทางนี้ นี่มาทำไม มาทำไม
Enemies to the south.
ไหน เมื่อกี้เหมือนจะเห็นแวบๆ เหมือนจะเห็นแวบๆ ไม่เอาแล้ว ฟู้เก็บเม็ดคิดเก็บของก่อนได้ไหม ไม่ได้นะโอเค เลยนี่ทำอะไรทำอะไรจ้าทำอะไรจ้าไอ้นี่ไอ้นี่ทำอะไรอะไร มาอีกสองคนใช่ป่าวะ อุ้ยใครยิงวะ ทางไหน อู้มีช้าง ไหนว่าช้าง ใช่ช้างเพื่อนเราเปล่าวะ อุ้ยนี่มัน <laughs> ช้างช้างเราช่วยหรือเปล่าน่าจะใช่นั่นไงช้าง อุ้ยช้างเราด้วยอ่ะ ไหนวะ โอ้ยนี่มันเผาแล้วนี่ว่ะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย อยู่ไหนอ่ะ โอ้นั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยฮิวก่อนฮิวก่อน ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะไม่เห็นรู้เลย โอ้ย โอเคเก็บกระสุนก่อน โอเคป่ะ รู้สึกเหมือนเราต้องขึ้นไปนะฮะนี่ไงอยู่ตรงนี้ครับ หาใครครับน้องหาใครครับน้อง พี่อยู่นี่จ้า ไหนอยู่ไหนอีกไหนอีกไอ้นี่ทำอะไรทำอะไร ธนูเดี๋ยวนี้ใครเขาใช้ โอ้ อู้อู้ อู้อู้เอาไฟออกไป โอ้โหไอ้นี่ก็อยู่กันเยอะเดี๋ยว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  อยู่เยอะหรอน้องอยู่เยอะหรอน้องไปอยู่เย็นซะอยู่เย็นอยู่เย็น หิวก่อนหิวก่อน อ๋อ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 ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว อ๋อ ลูกน้องเราเหลือน้อยแล้ว เหลือสามคนฮะ ไหนวะอยู่ไหนวะ มาทางไหนอีก ไหนอะมาทางไหนวะนั่นไง หาใครครับน้องหาใครหาใคร พี่อยู่งี้จ้าไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยช้าง ช้างนี่คือจะอยู่พวกเรานะอยู่ด้วยกันครับอยู่กับเรานะฮะ โอเคดูพวกนี้เอาไว้ พวกนี้วิ่งไปไหนเราวิ่งตามครับ เดี๋ยวโอ้โหอยู่นั่น อยู่นั่น ไปไหนไปไหนเดี๋ยวตามไปไหนตามตามตาม ไปไหนโอ้อ้าวตายแล้วเหรอ นั่งไง ไปไหนครับน้องไปไหนครับน้องไปไหนเขาโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ย โอ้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 ยเจ็บ เก็บเก็บเก็บ โอ้ยแล้วจะมาเก็บของอะไรตอนนี้เนี่ย อ้าว ตายเฉย ศัตรูมันอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นนะ โอ้ อยู่ไหนกันหมดวะ อ่ะ รอใหม่อีก รอใหม่ใช่ไหม
Move quickly, they'll be here soon.
โอเค ใช้อันนี้เลย มา รอครับ
Remember, they can come from any direction.
I've been waiting for this moment all my life.
เก็บของก่อนเก็บของ อันนี้อะไรเนี่ย
Be ready for anything.
เราพร้อมสำหรับทุกอย่าง
Shit!
Hunter กำลังจะมาแล้ว
Don't waste time trying to track them! Just shoot!
ยิง ยิง ยิง
Enemies to the south.
Move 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 จ้า move ไอ้นี่มาทำอะไรครับ มาทางใต้แล้ว ไหนว่าทางใต้
Hey, Ajay.
อาเจ นั่นไงว่า อยู่นู่น
Enemy located!
อยู่นู่น อยู่นู่น ยิงอัดเข้าไป โอเค นั่นไงทางนี้ก็มา โอเค ยิงอัดก่อน ยิงอัดก่อน
They're coming in from the north. East!
มาทางเหนือแล้ว ตะวันออก ตะวันออกไหนวะ เดี๋ยวมันยิงใครกันวะ
Hurry up!
เอ้ย นั่น นั่นไง นั่นไง
Arre baap re!
มูฟ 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 ทำ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
Let's see how well you speak, Bastard!
ว่าไงวะ ใช้อันนี้แหละดีสุดละ มา
You chose your side, and now you must die!
โอ้ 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 โอ้
Come on, this is what we've trained for!
โอ้โห นี่มัน ฮัน Hunter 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 มาทางไหนอีก ทางไหนอีก
Look out! Fire! Fire!
ไฟ โอ้โห ไฟมาแล้ว เวรกลับ เหลือสามคนแล้วฮะ โอ้ย เกาะกลุ่มกันไว้สามคนนี้ เดี๋ยวอยู่ด้วยกัน ดูก่อนมันยิงใครแล้วก็ยิง มา โอ้โห นี่ นี่ ลงมาทำไมเหรอจ๊ะ ลงมาทำไมเหรอจ๊ะ ไอ้น้อง ทางไหนน้อง ทางไหนน้อง ชิ ทางไหนน้อง พี่ขอเก็บเด็ดดอกไม้ก่อน ไหนวะ โอ้ นั่น นั่น ทำอะไร ทำอะไร โอเค ไหน ไหนวะสามคน ไหนวะไหนวะ ไหนวะ เอ้ยอย่าบอกน่าน่าจะมาทางทางไหนเอ่ย เพลงนี่มันก็เร้าใจเหลือเกิน
This me?
อ่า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 ฮะฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าอ่าฮะโอ้โหอยู่ไหนวะ มาไงวะ มาไงวะ มาไงวะมาไงวะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลย
Enemy located!
ไหนไหนไหนโอ้โหเจอตัวเจอตัว
Nowhere to run!
เจอตัวเจอตัว โอเคโอเคเรียบร้อยแล้ว
The camp is safe.
ซาเบลแคมป์ปลอดภัยแล้ว
Head to the other camp and see what you can do.
โอเค ดูว่านายจะว่าทำอะไรอ่าโอเคไปไปอัลฟาแคมป์
There are rumors about hunters
ช้างช้างไปแล้ว
People say they can tame
โอ้ตายทีนี่ช้างมหาภัยเลยครับ
Rumors are true. I've seen it with my own eyes.
แป๊บหนึ่ง ไหนๆก็มา ถึงนี่ละ
One moment a tiger is charging the hunter, the next the tiger is charging one of our own men.
เก็บของก่อนละกัน โอเค เก็บของเก็บข้าวเก็บของฮะสมุนพงสมุนไพร ลงได้ไหมวะไม่น่าได้นะ เอ้าไม่ได้อีก ไม่ให้ไปอีกฮะ อ่ะมาทางนี้ก็ทางนี้ ดูดิกระสุนเหลือเท่าไหร่โอเค ยังเหลือเยอะอยู่ครับโอ้โหน้ำมัน น้ำมันหมาป่าหมาป่าหมาป่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ โอ้ย มีอีกปะวะ โอ้โหเดี๋ยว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 ตัวอะไรกัดวะ หรือว่าหรือว่าธนูวะไม่น่าใช่ฮะ นานก็ใช่เว้ยโอเคไหนทำอะไรจ้ะน้องทำอะไรจ้ะน้อง ต้องรีบแล้วมัวโอ้โหนั่นไงนั่นไง hunter เยอะแยะ เยอะนะ hunter เนี่ย ฮะ อุ้นโอ้โหไฟตกใจหมด ไหนอยู่ไหนดู hunter ก่อนครับ hunter มักจะอยู่บริเวณที่สูง โอเค checkpoint โอ้โหฆ่าทหารทุกคนเลยใช่ไหม ไอ้นี่ทำอะไรทำ ใครบางคนยิง บางคนยิงทิ้ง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  มา ฆ่าหมดทุกคนครับ โอเค ไหน อยู่ไหนกันอีกล่ะนี้ โอ้ยนั่นไง เจอตัวแล้ววะ มา อยู่พี่อยู่นี่จ้า พี่อยู่นี่ เดี๋ยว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 ใครวะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเจอ เจอ เจอตัว อ้าว อะไรวะ โอ้ กระสุนนี่มันก็ reload ช้าเหลือเกิน มา คราวนี้ต้อง stealth ฮะ stealth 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 นะฮะ เก็บเนื้อได้ไหมวะ ไม่ได้ฮะ โอเค นั่นไง อุ้ยถึงด้วยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเห็นวะ นี่ยิงทิ้ง ยิงทิ้งจ้า ไหนวะ ยิงหัว อัดเข้าไป อัด อัด อัดเข้าไป โอเค อ้าว ชิ ตายหมดเฉย
Sabah,
แค่ เนี้ย
it's done, but whatever Amita was looking for isn't here.
โอเคครับผม
It doesn't matter, brother. You saved lives. I knew you had
โอ้เก็บของก่อน
Your Mohan's blood.
แล้วมันเสียงอะไรวะ โอเค เก็บกระสุนก่อนฮะ กระสุนนี่เพียบเลยครับ เพียบพำโอเคฮะ เจอกัน part หน้านะครับผม โอเค เก็บ med kit ก่อน โอเคครับ เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ